สวัสดีครับวันนี้เซลล์ตั้มพาชมรถเข้าใหม่นะครับ Kawasaki Ninja 1000นะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆนะฮะได้เครื่อง1000 ซีซีนะครับแต่ราคาเนี่ยเหมือนคลาส600นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถจดปี 2016 นะครับ นี่เลยราคา 249,000 บาทนะครับวิ่งมาแค่ 20,000 กว่าโลนะฮะ สภาพใหม่มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้ท่อแต่ง Akrapovic นะฮะเป็น slip-on นะแท้ๆนะครับเป็นท่อคู่นะครับ สภาพใหม่มากเลยนะครับได้ยางแอทแทกด้วยนะฮะ สวยมากครับคันนี้เจ้าของรถน่าจะเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ใครที่หาอยู่ในตัวนี้บอกเลยไม่ผิดหวังครับ นี่นะวิ่งมา 23,000 เท่านั้นนะฮะ โอ้โห นี่เลยท่อแต่งด้วย สุดคุ้มนะฮะตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับเซลล์ตั้มนะครับ 063-565-3545 นะครับ นี่เลยสภาพวิ่งน้อยจริงๆนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ